เห็นเขากินแบบ อันเสีย อืม อืม สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วเด้อมื้อนี้เขาเอิ้นว่ามื้อดึก มื้อดึก กลับมาอีกแล้วกับตอง Champ yummy มากินคือเก่ามื้อนี้ มีไส้ตันจิ้มซีฟู้ด กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ ผักก็มี มะระ เอ่อกระเจี๊ยบ มะระขี้นก แล้วก็ผักสลัดพริกหยวก ไผมักผักกันได้กะ จัดใส่เลยจ้ะ มาลองกินกันเด้อ อืม แซ่บ เห็นเขากินแบบ อันเสีย อืม อืม กรึบกรึบ แซ่บ อืม กินไปน้ำก็ย่วงไปน้ำ เครื่องพื้นจ้ะ บัดนี้นะมันสิกรึบกรึบนะ กรึบกรึบ น้ำดังกรึบกรึบกรึบ แซ่บ บ่ขมนะท่านเนี่ยลองกินเบิ่ง อืม จะคือว่าขมซึ่งมือว่าบ่ขม สงสัยสิเฒ่าคือเขาว่า เขาอยู่หลายเกินกินของอันขมว่าหวานมาสิ กินได้เบิดสุผัก อืม มื้อนี้บ่ได้เว้าหลายดอกกินอย่างเดียวหิวสุดอยาก เอาเลย ตั้งใจกินเนาะมื้อนี้เนาะ มันกินในมือ อืมอืม มา กันนะ อืม เข้ากันดี อืม เข้ากันดีเข้ากันดี อันนี้บ่หอมแห้งเลยบ่หอมเลย อันนี้ก็แซ่บไปอีกแบบ ตั้งใจมาขึ้นบ่เบาหลาย อืม อืม เขาเอิ้นว่า ไส้ตันนะจ๊ะเนี่ย อืม เคยกินแต่แบบยำ เห็นผู้นั้นผู้นี้เขากินก็เลยลองเบิ่งอืมแซ่บไปอีกแบบ ชอบมาก อืม แซ่บแซ่บ อืม ขึ้นอยู่หม้องเก่าล่ะ สวนดอกไม้คือเก่า น้ำจิ้มก็ตำเอง มักแบบจิ้มแจ่วก็เฮ็ดแบบจิ้มแจ่วเด้อ เฮ็ดได้หลายแบบมักแบบใดก็ลองเบิ่ง มื้อนี้ก็สิมากินยั่วน้ำลาย แต่เพียงเท่านี้เนาะ มื้อหลังสิจัด เมนูอิหยัง มาคอยติดตามกันได้ ฝากช่องคือเก่าเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Champ yummy นำ กดแชร์หลายๆ ขอบคุณค่ะ